พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชวาท เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานราชการนั้น เป็นงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับวิถีชีวิตของประชาชน ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นปกติ ตามสถานการณ์และกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป ข้าราชการทุกคนจึงต้องทำความเข้าใจงานในหน้าที่ของตนให้กระจ่างชัด และรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องเหมาะสม โดยยึดมั่นแน่วแน่อยู่ในเป้าหมายของการปฏิบัติราชการ คือประโยชน์สุขของประชาชน และความเจริญมั่นคงของประเทศชาตินายแพทย์สืบพงษ์ลีนาราช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี
นายระวีแววศรี นิติกรชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มกฎหมาย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
นางลำดวนสีขาว นักวิชาการการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
นางสุภาพรอุตตมัง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
นางสาวชวรรณรัตน์ สิริพลาธนาสิริ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลเขมราช
นางเพ็ญพักตร์พิมพ์จันทร์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่
นางลำไยบุตรศรี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลเหล่าเสือโก้ก
นางสมจิตนันทกมลวารี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม
นางปิยลักษณ์ชิดใจ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์
นางวรรณภาคงแตง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลวารินชำราบ
นางสุชารัตน์ยาวงศ์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตสุขภาพที่สิบ
นางสาวสุภาพรพุทธผา นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ โรงพยาบาลตระการพืชผล
นายปรีดาจำปาเทศ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ โรงพยาบาลนาจลวย
นายเจริญชัยคำแฝง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขื่องใน
นายชุมพลเพชรพดุง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี
นางณัชชาคำหล่อ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
นายนิคมมูลสุวรรณ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสองห้อง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี
นายนิสัยวงศ์ประสาน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจันไทย อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี
นางใบศรีอุทสิงห์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบุตร อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี
นายประมวลทองนุ่ม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสองคอน อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี
นางสาวิตรีทองนุ่ม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปากห้วยม่วง อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี
นายพราวพุทธพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบอน อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี
นางสุดารัตน์อุทุม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจิกเทิง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี
นายอภิรักษ์สอนชัย รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี
นายบัวสอนแสงใบ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคันท่าเกวียน อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี นายสมเกียรติจันทแสง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาขาม อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี
นางพิสมัยวรรณชาติ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
นางยุพินลอยหา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานควบคุมโรค สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
นางกุศลินแก้วกิ่ง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลเขื่องใน
นางชวีวันทองอุ่น พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์
นางณัฐรัตน์สิทธิ์น้อย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลม่วงสามสิบ
นางนันทินีสร้างสุข พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลเขื่องใน
นางประทุมศรีสอนจังหรีด พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร
นางปราณีชาววัง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลสว่างวีระวงศ์
นางสาวเพ็ญสิริเกษางาม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลตระการพืชผล
นางยุวพันธ์ คูณพงศ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลห้าสิบพรรษา มหาวชิราลงกรณ์
นางสาวสินสุภาบ่อเพชร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลโขงเจียม
นางสมจิต พิมพกัน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลสำโรง
นางสาวสุทธิวรรณพลกุล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยางลุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
นางอุไรวรรณแสงส่อง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไฮ อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี
นางรัฐยาพันธุยา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองอุบลราชธานี
นายพูนผลหลักทอง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอดอนมดแดง
นางเจียรนัยกิตติพัฒน์คุณากร เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน กลุ่มงานควบคุมโรค สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี นางพิสมัยภารการ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน โรงพยาบาลเขื่องใน
นางรัชนี สอนแก้ว เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน กลุ่มงานประกันสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
นางวันตนีสำริด เจ้าพนักงานเภสัชกรรมชำนาญงาน โรงพยาบาลตระการพืชผล
นายสุรเดชสารสมัคร เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งเกษม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี
นางสุวิชิตาศรีสอน เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน โรงพยาบาลเขมราฐ
นางเบญจมาศพิลาแดง เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน โรงพยาบาลวารินชำราบ
นายบุญทองชอบธรรม เจ้าพนักงานเภสัชกรรมชำนาญงาน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม
นางคำมีบุญยัง แพทย์แผนไทยปฏิบัติการ โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่
นายคำก่ายคับพวง พนักงานประจำห้องยา สสอง โรงพยาบาลเขื่องใน
นางจงกลจิตทวี พนักงานช่วยเหลือคนไข้สสอง โรงพยาบาลเขื่องใน
นายนิยมเจริญวัย พนักงานช่วยเหลือคนไข้ สสอง โรงพยาบาลเขื่องใน
นางเทพกนิกาสารคำ พนักงานช่วยเหลือคนไข้สสอง โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่
นางมณีวรรณขาวเลิศ พนักงานช่วยเหลือคนไข้ สสอง โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่
นางนารีกาเผือก พนักงานช่วยเหลือคนไข้สสอง โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร
นางสาวเพ็ญใสศรีเนตร พนักงานช่วยเหลือคนไข้ สสอง โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร
นางอภัสราแสนสมบัติ พนักงานช่วยเหลือคนไข้สสอง โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร
นางรัตนาพรสมศรี พนักงานช่วยเหลือคนไข้ สสอง โรงพยาบาลตระการพืชผล
นางหนูสินโชคนัท พนักงานช่วยเหลือคนไข้สสอง โรงพยาบาลตระการพืชผล
นางวาสนาวงศวา พนักงานธุรการ สสอง โรงพยาบาลทุ่งศรีอุดม
นายสรศิลป์เข็มเพชร พนักงานช่วยเหลือคนไข้สสอง โรงพยาบาลกุดข้าวปุ้น
นางสุภาพรโพธิยา พนักงานช่วยเหลือคนไข้ สสอง โรงพยาบาลเขมราฐ
นายสำเริงโกษา พนักงานทั่วไปบสอง โรงพยาบาลเขมราช นายไพบูลย์โสภากุล พนักงานสุขภาพชุมชนสสอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบุญทริก นางโอวาท รุ่งวัฒนา พนักงานสุขภาพชุมชนสสอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบุญทริก
นางทิพวรรณดาบพล พนักงานช่วยเหลือคนไข้ สสอง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม
นางรัศมีสมรู้ พนักงานประจำห้องยาสสอง โรงพยาบาลวารินชำราบ
นางสมหมายบุญยืน พนักงานช่วยเหลือคนไข้ สสอง โรงพยาบาลวารินชำราบ
นางนวลจันทร์ แก้วโสดา พนักงานพิมพ์ โรงพยาบาลเขมราช
นางนิภาพรเรืองธรรม พนักงานซักฟอก โรงพยาบาลน้ำยืน
นายสมพงษ์บุญขจร พนักงานเกษตรพื้นฐาน โรงพยาบาลตระการพืชผล
นางโควินหาลอย พนักงานบริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนบาก อำเภอเดชอุดม
นางสมบูรณ์โสดา พนักงานประกอบอาหาร โรงพยาบาลโพไซ
นายบุญมาใจเอื้อ พนักงานบริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเซเป็ด อำเภอตระการพืชผล
นางบุญมาสารการ พนักงานช่วยการพยาบาล โรงพยาบาลเขื่องใน
นางสาวสำนวนบุญอ่อน พนักงานช่วยการพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านรวมไทย
นางบุญโฮมสุดเต้ พนักงานบริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองเต่า
นางหนูอวนพาพล พนักงานช่วยการพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาโพ
นายอุดรสว่างแก้ว พนักงานพิมพ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยไผ่
นางแก้ว พูนทรัพย์ พนักงานบริการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโขงเจียม
นายปิ่นนามธรรม พนักงานบริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกลาง
นายรวมแนบชิด พนักงานบริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนกอย
นางทองม้วนศรีพันธ์ พนักงานช่วยเหลือคนไข้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนยาง
นางทองปุ่นสุนี พนักงานบริการ โรงพยาบาลบุณฑริก
นางพันวษาแก้วสุข พนักงานบริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหัวดอน
นางกัลยา ลือชา พนักงานบริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทัพไทย
นางสาวณฐมน ยลพัฒน์ พนักงานช่วยการพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปทุม
วันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดี ร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี